สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่บุดดาถาวโรมาเล่าให้ท่านได้ฟังนะครับหลวงปู่บุดดาถาวโรเนี่ยเป็นพระอริยะที่ได้รับความเคารพนับถือจากเหล่าสาธุชนทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการระลึกชาติของท่านนะครับซึ่งท่านก็สามารถระลึกชาติของท่านได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับโดยที่รู้ว่าบิดาของท่านในอดีตชาตินั้นเคยเป็นพี่ชายของท่านมาก่อนนะครับรวมถึงเมื่อครั้งที่ออกพรรษาที่สองนะครับท่านได้จาริกธุดงค์เนี่ยไปยังประเทศลาวนะครับเพื่อไปเผากระดูกของท่านซึ่งเป็นกระดูกของท่านในอดีตชาตินั่นเองแล้วก็มีเรื่องราวที่ท่านได้พบกับบิดาของท่านในอดีตชาติด้วย สำหรับเรื่องราวการออกพรรษาที่หนึ่งนะครับที่ท่านได้ตัดสินใจออกเดินธุดงค์เนี่ย ก็เคยเล่าไว้แล้วนะครับในช่วงแอดมินเล่าเรื่องซึ่งผมจะติดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ท่านมีความยากลำบากในการเดินธุดงค์อย่างมากแล้วก็ได้พบกับอสรพิษตัวขนาดใหญ่ภายในถ้ำด้วยนะครับ หลวงปู่บุดดาถาวโรนะครับท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้นสิบค่ำเดือนยี่ปีมะเมียตรงกับวันที่ห้ามกราคมพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ โดยมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยอยู่เจ็ดคน มีชายทั้งหมดสี่คนแล้วก็หญิงอีกสามคน บิดาของท่านชื่อน้อยมารดาของท่านชื่ออึ่งนามสกุลมงคลทองครับ ในวัยเด็กเนี่ยท่านมีชื่อว่ามุกดาหรือบุตรดามงคลทองเมื่อครั้งเจริญวัยเนี่ยพอจำความได้เนี่ยท่านก็มีความรู้สึกรักและผูกพันกับบิดามากเป็นพิเศษก็เช่นเดียวกันกับบิดาของท่านนะครับที่มีความเมตตาเอ็นดูแก่ลูกชายมากเช่นกัน ในสมัยเด็กๆนั้นนะครับท่านเนี่ยจะไม่ชอบทำร้ายสัตว์หรือเบียดเบียนสัตว์เลยนะครับแต่เพื่อนๆของท่านเนี่ยตามประสาเด็กๆนะครับก็คือจะออกเดินทางไปหาจับปูจับปลานะครับแล้วก็จับกบจับเขียดนะครับตามหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องราวปกติของเด็กๆทั่วไปนะครับแต่ท่านเนี่ยไม่สนใจที่จะไปเบียดเบียนสัตว์ตรงนั้นเลย เมื่อครั้งที่หลวงปู่บุดดาถาวโรเนี่ยเติบโตจนอายุได้ประมาณสิบขวบนะครับก็มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้รู้ว่า เกิดการระลึกชาติของท่านนะครับวันหนึ่งเนี่ยท่านไปทำความผิดนะครับตามประสาเด็กๆบิดาของท่านก็เลยลงโทษนะครับก็เฆี่ยนตีท่านนะครับหลวงปู่บุดดาตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับก็วิ่งหนีแล้วก็ร้องไห้เสียใจออกจากบ้านไปแล้วก็ร้องตะโกนไปดังๆว่า พ่อโกหกพ่อโกหกพ่อโกหก ฝ่ายบิดาของท่านก็แปลกใจนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยก็ไม่ได้โกหกอะไรแก่ลูกชายเลยจนกระทั่งแม่ของท่านนะครับไปปลอบใจนะครับแล้วก็ถามสอบถามเรื่องราวที่ ลูกชายได้ตะโกนว่าพ่อโกหกนี้หมายความว่าอย่างไร ทีนี้ เด็กชายบุดดาเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้ฟังว่าบิดาเนี่ยของตนเองนั้นก็เคยเกิดเป็นพี่น้องกันมาก่อนโดยที่พ่อเนี่ยได้เกิดเป็นพี่ชายและตนนั้นเป็นน้องชายก็มีความรักใคร่กันมากแล้วก็สัญญากันว่าจะไม่ทิ้งกันจะไม่ตีกันเวลาจะไปไหนมาไหนนี่ก็ไปด้วยกันตลอดมีความรักใคร่กันเหลือเกิน เมื่อเคยสัญญากันมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้วทำไม มาชาตินี้ถึงมาตีกันเจ็บๆแบบนี้ นี่ก็เป็นการ อบอกเล่าของเด็กชายบุดดานะครับต่อมารดาของตนจนกระทั่งบิดาเนี่ยได้ทราบเรื่องว่าลูกชายของตนเองนั้นได้ระลึกชาติได้นะครับแล้วก็มีเรื่องราวความผูกพันมาตั้งแต่อดีตชาติตั้งแต่นั้นมาเนี่ยบิดาก็เลยไม่เคยเฆี่ยนตีเด็กชายบุดดาอีกเลยเรื่องราวนี้นะครับก็เลยเป็นที่เล่าขานโจทย์ขานกันนะครับในหมู่ญาตินะครับด้วยความอัศจรรย์แก่ทุกๆคนเลย ซึ่งหากไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับบิดาของท่านเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าท่านเนี่ยสามารถระลึกชาติได้ และไม่เพียงแต่ระลึกชาติได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับบิดาของตนเท่านั้นนะครับหลวงปู่เนี่ยยังสามารถระลึกชาติได้อีกถึงเจ็ดชาติและแต่ละชาตินั้นก็เกิดเป็นเพศชายทั้งหมดซึ่งวนเวียนเกิดแล้วตายอย่างนี้นะครับก็คือมี ชาติเกิดเนี่ยอยู่ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาว ในแต่ละชาติส่วนใหญ่ของท่านนะครับมักจะเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังไม่มากนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีเนี่ยก็ต้องจากโลกนี้ไปสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตก็คือไข้ป่านั่นเองหรือไข้มาลาเรีย เพราะในสมัยนั้นนะครับไม่มียารักษาโรคโดยตรงต้องอาศัยแต่ตัวยาสมุนไพรที่ต้องรักษาไปตามมีตามเกิดหากร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็มักจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ และในหลายๆชาติเนี่ยซึ่งหลวงปู่บุดดาเนี่ยได้ตายไปตั้งแต่อายุยังไม่มากเนี่ยก็เลยไม่มีโอกาสที่จะทำการบวชเลยนะครับสักครั้งเดียวท่านได้เล่าว่าเมื่อตายณตำบลใดณที่แห่งใดเนี่ยมักจะเกิดที่ตำบลนั้น ในสมัยที่เป็นเด็กนะครับ หลวงปู่เนี่ยได้ระลึกชาติเรื่องราวเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ ท่านเนี่ยได้เกิดเป็นชาวลาวนะครับ เมื่อครั้งยังเด็กเนี่ยได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่นอกนครเวียงจันทร์ประเทศลาวสมัยนั้นขาดแคลนในเรื่องยารักษาโรคตลอดจนความรู้ทางการรักษาพยาบาล หากร่างกายอ่อนแอเจ็บป่วยเมื่อใดเนี่ยก็จำเป็นที่ที่จะต้องใช้พวกยาสมุนไพรในการรักษาตามมีตามเกิดด้วยเหตุนี้นะครับในอดีตชาติตอนนั้นนะครับท่านจึงเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่นะครับทีนี้ ภาพนิมิตเนี่ยตอนนั้นท่านก็เห็นว่าท่านได้เห็นถึงพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยเศร้าโศกอะไร เหลือประมาณนะครับแล้วก็นำศพของท่านเนี่ยไปฝังไว้ในที่เปลี่ยวบริเวณป่าแห่งหนึ่งหลุมฝังศพอยู่ตรงโคนต้นพุทราขนาดใหญ่นะครับและภาพนิมิตต่อมาก็เกิดเห็นว่า เวลาก็ผ่านไปลมฝนก็ตกลงมาชะล้างหน้าดินหลุมศพของท่านเนี่ยก็ถลายออกไปนะครับจนกระทั่งเนี่ยกระโหลกศีรษะของท่านเนี่ยโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับเป็นลักษณะสีขาวโพลนเลยและบริเวณนั้นก็เป็นที่รกไปด้วยต้นไม้ต่างๆนะครับก็ไม่มีผู้คนเนี่ยกล้ำกลายไปเลยหลวงปู่บุดดาท่านก็จำสถานที่นั้นได้นะครับ ว่าเป็นที่ใดนะครับอยู่ที่ประเทศลาวท่านก็เลยตั้งใจว่าจะเดินทางไปที่นั่นนะครับเพื่อจะทำการเผากระดูกของท่านนั่นเอง ในวัยเด็กนะครับหลวงปู่บุดดาเนี่ยไม่มีโอกาสได้เล่าเรียน เขียนอ่านหนังสือเพราะว่าอยู่ในถิ่นกำเนิดที่ค่อนข้างกันดารนั่นเองนะครับพื้นที่ละแวกใกล้เคียงก็ไม่มีโรงเรียนให้ได้รับการศึกษาชาวบ้านทุกคนเนี่ยต่างก็ไม่ค่อยจะรู้หนังสือเท่าไหร่นะครับก็จะมีความรู้เฉพาะวิชาชีพที่สืบสืบต่อกันมาเช่นการทำไร่ทำนาเป็นต้นนะครับซึ่งก็สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ สมัยที่หลวงปู่บุดดายังเล็กๆเนี่ยท่านก็วิ่งซนไปตามประสาเด็กๆไปวันๆนะครับเพียงแต่ไม่ชอบที่จะทรมานสัตว์หรือฆ่าสัตว์เลยผิดกับน้องชายของท่านนะครับที่ชื่อนายเหลือมงคลทองซึ่งชอบนะครับที่จะทำการหาปูหาปลาหากบหาเขียดนะครับพอจับปูมาได้ก็มักจะหักขานะครับเล่นกันสนุกจับกบมาได้ก็หักขาเพื่อไม่ให้มันกระโดดหนีไม่มีการรักษาศีลไม่มีการทำบุญกุศลใดๆทั้งสิ้นนะครับจนกระทั่งเมื่อโตขึ้นเนี่ย นายเหลือเนี่ยได้ถูกรถบรรทุกเนี่ยสิบล้อชน จนกระทั่งต้องตัดขาทิ้งนะหลวงปู่บุดดากล่าวว่าเหตุที่น้องชายคนเล็กเนี่ยต้องเป็นคนทุพพลภาพก็เนื่องมาจากกรรมในอดีตเมื่อวัยเด็กนั่นเองครับ สำหรับเรื่องราวที่ หลวงปู่บุดดานะครับข้ามไปยังฝั่งลาวเพื่อเผากระดูกตัวเองในอดีตชาตินะครับก็เกิดเมื่อครั้งที่ ออกพรรษาที่สองนะครับหลวงปู่บุดดาก็ออกจาริกธุดงค์เนี่ยตัดผ่านจังหวัดลพบุรีไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีพื้นที่เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าทึบเป็นป่าดงดิบ ครอบคลุมทิวเขาน้อยใหญ่นะครับหลวงปู่บุดดาเนี่ยใช้เส้นทางธุดงค์ซึ่งครูบาอาจารย์ในอดีตเนี่ยเคยใช้ผ่านไปแล้วนะครับซึ่งก็มีชื่อว่าดงหลวงซึ่งอุดมไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์แล้วก็เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใหญ่มากมายเช่นช้างป่ากระทิงเสือวัวแดงหรือแรดนะครับก็มีนะ วันนั้นนะครับหลวงปู่เนี่ยได้เดินพ้นดงทึบออกมาสู่ป่าโปร่ง ก็คิดไม่ถึงว่าจะต้องมาประจันหน้ากับกระทิงฝูงหนึ่งอย่างกระชั้นชิดเลย ตอนแรกนะครับหลวงปู่บุดดาก็ตกใจนะครับก็คือใจหายวูบขึ้นมาโดยกระทันหันเลยเพราะฝูงวัวกระทิงนี่มีถึง เจ็ดถึงแปด ตัว ซึ่งก็มีร่างกายที่สูงใหญ่กำยำ คือใหญ่เป็นขนาดมากกว่าควายบ้านนะครับว่าง่ายๆแต่ละตัวนี่ก็มีเขาโค้งดูน่ากลัว ฝูงกระทิงแทนที่จะเพ่นหนีนะครับแทนที่จะหนีหลวงปู่ไปตามสัญชาตญาณที่เห็นคน กลับยืน มองจ้องหลวงปู่นะครับด้วยประกายสายตาอันดุดันส่อให้เห็นอาการอันดุร้ายไม่กลัวใครขณะเดียวกันนะครับมันก็คงแปลกใจว่าไม่เคยเห็นมนุษย์นะครับที่ห่มเหลืองมีข้าวของพลุงพลังมันก็เลยยืนจ้องดูนะครับหลวงปู่บุดดาเห็นกระทิงยืนอยู่กับที่ท่านก็หยุดเดินเช่นกันนะครับพร้อมกับตั้งจิตเนี่ยแผ่เมตตาบารมีไปยังสัตว์ สัตว์ใหญ่นะครับก็คือตัวกระทิงนะครับไปให้มันทั้งหมดเลยนะครับ ฝ่ายกระทิงนะครับจ่าฝูงซึ่งมีร่างกายที่สูงใหญ่กำยำกว่าเพื่อนเนี่ยก็ร้องเสียงดังเป็นตัวแรกเลยนะครับแล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยืนมาจ้องดูนะครับหลวงปู่ก็ทำการแผ่เมตตาไปให้มันทีนี้ จ่าฝูงเนี่ยก็เข้ามายื่นจมูกดมตามเนื้อตัวของท่านนะครับดมแล้วก็ร้องเบาๆนะครับประหนึ่งว่าให้ฝูงลูกกระทิงนะครับ ลูกทีมของวัวกระทิงนี่แหละครับ ให้รู้ว่าสมณะรูปนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับต่อจากนั้นปุ๊บก็มีเหล่าฝูงกระทิงทั้งหมดเนี่ยก็ต่างเดินเข้ามาแล้วก็ดอมดมหลวงปู่จากนั้นมันก็เดินหายลับเข้าไปในแนวไพรนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างมากหลวงปู่ก็เล่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแผ่เมตตาบารมีนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเมตตาจากใจจริงๆเนี่ย ก็สามารถรอดพ้นจากสัตว์ใหญ่ต่างๆได้ ป่าดงหลวงนะครับเป็นพื้นที่ป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลอย่างมาก ติดต่อไปตลอดระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์ จนถึงจังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดเลยหลวงปู่บุดดาเนี่ยได้จาริกมาเรื่อยๆนะครับพร้อมกับหยุดพักบำเพ็ญสมณธรรมตามสถานที่ต่างๆที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมและก็น่าพอใจ จนกระทั่งเข้าสู่จังหวัดหนองคาย การที่หลวงปู่บุดดาเนี่ยตั้งจิตเจตนาธุดงค์เนี่ยมาที่จังหวัดหนองคายนะครับก็เพื่อข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยไปยังฝั่งลาวแล้วก็จะเดินทางเท้าเนี่ยครับต่อไปยังสถานที่ฝังศพของท่าน ในอดีตชาตินั่นเองซึ่งชาติหนึ่งนั้นนะครับท่านได้เคยเกิดเป็นชาวลาวนอกนครเวียงจันทร์ เมื่อนั่งเรือนะครับข้ามแม่น้ำโขงไปถึงฝั่งลาวแล้วหลวงปู่บุดดาก็ได้กระทำตามที่ตั้งใจไว้โดยจาริกธุดงค์เนี่ยมุ่งสู่ หลุมฝังศพของท่าน ในอดีตชาติที่ผ่านมา แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานแล้วนะครับแต่ความเปลี่ยนแปลงในประเทศลาวนั้นก็เป็นไปอย่างเชื่องช้า การขยายตัวของชุมชนเนี่ยตามชนบทเนี่ยก็เป็นเพียงประชากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นบ้างเท่านั้นเอง แต่ถนนต่างๆเนี่ยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นภูมิประเทศต่างๆเนี่ยจึงไม่ผิดแปลกนะครับไปจากเดิมมากมายนักท่านก็เลยจำได้นั่นเองนะครับหลวงปู่บุดดาก็ไปจนถึงสถานที่ฝังศพของท่านในอดีตชาติซึ่งก็ไม่ผิดพลาดเลยนะครับเพราะสภาพแวดล้อมเนี่ยก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ใหญ่น้อยแทบไม่ผิดเพี้ยนเลย ก็มีที่แปลกไปก็คือว่าบริเวณฝังศพของท่านนั้นก็จะมีต้นไม้เนี่ยสูงใหญ่ ขึ้นปกคลุมมากมายแล้วก็ต้นพุทราเนี่ยก็ได้โค่นล้มผุพังหายไปหมดแล้ว แต่ที่อยู่เป็นประจักษ์พยานถึงการเวียนว่ายตายเกิดนะครับก็คือกะโหลกศีรษะนะครับของท่านเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยโผล่พ้นขึ้นมาได้เห็นจริงๆนะครับก็หลังจากนั้นนะครับหลวงปู่ก็ทำการพิจารณาสังขารในอดีตชาติของท่านเนี่ยด้วยความสลดสังเวชใจเป็นอันมาก ได้รู้ถึงความทุกข์ของการเกิดและทำให้ท่านเบื่อหน่ายในวัฏสงสารในที่สุด ท่านก็ปรารถนาจะหลุดพ้นไปจากห่วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไม่อยากย้อนกลับมาอีกจากนั้นนะครับหลวงปู่ก็ทำการจัดการขุดโครงกระดูกทั้งหมดของท่านขึ้นมาแล้วก็ทำการเผาหัวกะโหลกและโครงกระดูกของท่านจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าธุลีดินไปณตอนนั้น เมื่อท่านได้เผาโครงกระดูกของท่านในอดีตชาติเรียบร้อยแล้วนะครับหลวงปู่ก็ได้ เดินจาริกธุดงค์เนี่ยกลับมายังฝั่งไทยเวลานั้นนะครับก็ใกล้จะเข้าพรรษาเข้าทุกทีหลวงปู่จึงจำพรรษาที่ที่สามนะครับที่วัดบ้านทุ่งอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ระหว่างพรรษานะครับหลวงปู่บุดดามีโอกาสข้ามไปเที่ยวชมนครเวียงจันทร์ครั้งหนึ่งขณะที่เข้าชมวัดพระแก้วในนครเวียงจันทร์ซึ่งเมื่อครั้งอดีตเคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับมายุคหนึ่งก่อนที่จะมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วในประเทศไทยและเลยเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับท่านได้เห็นตู้พระไตรปิฎกชุดหนึ่งนะครับมีอยู่สามตู้ด้วยกันแล้วท่านก็พลันระลึกได้นะครับว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกชุดเดียวกันกับที่ท่านเนี่ยได้สร้างไว้เมื่ออดีตชาตินั่นเอง หลวงปู่ได้เล่าว่าอดีตชาติของท่านนั้นได้เกิดตายในเพศบรรพชิตมาแล้วถึงสามชาติติดๆกันและเป็นสมภารวัดนะครับทั้งหมดสามชาติ ในในอดีตชาติที่เป็นสามเณรกระทั่งเป็นสมภารเนี่ยท่านได้ทำการจดจานพระไตรปิฎกไว้เต็มจนจนหมดทั้งสามตู้ อักษรที่จารึกเนี่ยก็เป็นภาษาท้องถิ่นแล้วก็เป็นภาษาลาวนะครับ แต่ตู้ตอนนี้ก็มีเพียงแต่ตู้ว่างเปล่าก็ไม่ทราบว่าพระไตรปิฎกที่ท่านจดจานไว้นะครับไม่รู้หายไปไหน เหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านเนี่ยได้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดถึงสามภพสามชาติก็เพราะจิตใจผูกพันในสิ่งที่ตนเป็นอยู่หลงว่าเป็นความจริงหลงว่าเป็นของจริงหลงว่าเป็นของเรานะครับแต่ละชาติที่เกิดมาเนี่ยมีโอกาสบวชเป็นพระภิกษุและก็ได้เป็นสมภารถึงแก่ความตายตั้งแต่อายุยังไม่ถึงวัยกลางคนดีนะครับส่วนเจ็ดชาติหลังที่ท่านยังอายุยังน้อยแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยก็เพราะว่าเป็นวิบากกรรมแต่ชาติปางก่อนนะครับทำให้ท่านเนี่ยมีอายุขัยที่สั้น เมื่อออกพรรษานะครับรับกฐินเรียบร้อยแล้วหลวงปู่บุดดาก็นมัสการกราบลาเจ้าอาวาสวัดป่าทุ่งอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเพื่อจาริกธุดงค์ต่อไป หลวงปู่บุดดาก็จาริกธุดงค์มาถึงบริเวณเทือกเขาภูพานนะครับซึ่งก็มีภูมิประเทศที่เป็นป่าเขารำเนาไพรมีความอุดมสมบูรณ์มีโพรงถ้ำแล้วก็เงื้อมผามากมายและก็ยังมีธารน้ำไหลใสเย็นหลายสายให้ได้ใช้เป็นประโยชน์ไม่อดอยากก็นับเป็นที่สัปปายะนะครับอันร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง และบนเทือกเขาภูพานตรงนี้นี่เองนะครับหลวงปู่บุดดาก็ได้พบกับพระธุดงค์กรรมฐานอีกรูปหนึ่งซึ่งจาริกมาแสวงหาธรรมเช่นกัน นั่นก็คือหลวงปู่สงฆ์ พรหมสโรซึ่งก็มีอายุแก่กว่าหลวงปู่บุดดาสิบปีนะครับแล้วก็มีพรรษามากกว่าหลวงปู่อยู่หนึ่งปี หนึ่งพรรษานะครับทันทีที่ หลวงปู่บุดดาเนี่ยท่านได้เห็นหน้าหลวงปู่สงฆ์ หลวงปู่บุดดาท่านก็ได้ระลึกชาติได้ทันทีนะครับว่านี่คือบิดาของท่านในอดีตชาติจึงเข้าไปทำการกราบนมัสการและเรียกหลวงปู่สงฆ์ว่าคุณพ่อสงฆ์นับตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่บุดดาและหลวงปู่สงฆ์เนี่ยก็ถูกอัธยาศัยซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามีความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หลวงปู่ทั้งสองนี่ก็อยู่บนเทือกเขาภูพานเพื่อปฏิบัติธรรมระยะหนึ่ง จากนั้นจึงลงมาจากเทือกเขาภูพานธุดงค์มายังภาคกลางด้วยกัน ขณะที่จาริกธุดงค์ผ่านมาที่ตำบลหัวหวายอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่ทั้งสองเนี่ยก็พบกับภูเขาลูกย่อมๆอยู่ลูกหนึ่งชาวบ้านเรียกว่าภูเขาภูคานะครับหรือว่าเขาภูคานั่นเอง อยู่กลางดงยางอันร่มรื่น ตรงเชิงเขาเนี่ยมีหนองน้ำใหญ่นะครับทำให้บรรยากาศเนี่ยก็ดูชุ่มชื่นเป็นอย่างมากก็เป็นทำเลที่เหมาะในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านหลวงปู่ทั้งสองเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าจะพักปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่เขาภูคาที่นี่เอง หลวงปู่ทั้งสองก็ขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็พบถ้ำกว้างใหญ่เงียบสงบตรงเพดานถ้ำด้านบนเนี่ยก็มีปล่องทะลุขึ้นไปทำให้มีแสงแดดนะครับส่องทะลุลงมาก็ทำให้มีแสงสว่างแล้วก็เป็นการถ่ายเทอากาศเป็นอย่างดีภายในถ้ำจึงไม่มีความอับชื้น บริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ยก็ยังเป็นที่ราบเรียบนะครับกว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรสูงสามเมตรก็ใช้เป็นที่เดินจงกรม หลวงปู่ทั้งสองเนี่ยอาศัยโพรงถ้ำเล็กๆเนี่ยที่แยกออกมาเนี่ยเป็นที่จำวัดแล้วก็พักผ่อน เวลาปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญเพียรพิจารณาธรรมเนี่ยหลวงปู่บุดดาและหลวงปู่สงฆ์เนี่ยจะเลือกสถานที่นั่งปฏิบัติคนละฟากถ้ำโดยตรงกลางมีก้อนหินใหญ่ขวางกั้นไว้มองไม่เห็นซึ่งกันและกันนะครับ ถ้ำภูคานี้นะครับนับเป็นว่านับว่าเป็นสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าในอดีตนั้นมีพระอริยเจ้าเนี่ยได้เดินทางจาริกธุดงค์มาปฏิบัติธรรมกันอยู่มากมายนะครับอาทิเช่น หลวงพ่อโอภาสีนะครับหลวงพ่อเดิมหลวงปู่สิมหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่สงหลวงปู่บุดดาหลวงพ่อวิริยังเนี่ยหลวงปู่อ่อนก็มานะครับที่มาเดินทางมาถึงเขาภูคาแห่งนี้ หลวงปู่บุดดาเนี่ยก็และหลวงปู่สงฆ์เนี่ยต่างองค์ก็ต่างปฏิบัติสมณธรรมอย่างอุกฤษ เจริญกรรมฐานบำเพ็ญเพียรพิจารณาธรรมทั้งกลางวันและก็กลางคืน บางเวลาก็เดินจงกรมตรงเนินราบนะครับใต้สันเขาทางทิศตะวันออกเพราะเพราะว่าในเวลาบ่ายเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็แนวสันเขาเนี่ยช่วยบังแสงอาทิตย์ไว้ เมื่อถึงเวลาพักผ่อนในตอนเย็นท่านทั้งสองก็จะนำหัวข้อธรรม มาสนทนาธรรมกันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ในทุกเช้าตรู่นะครับหลวงปู่ทั้งสองรูปก็จะลงมาจากถ้ำภูคา ไปบิณฑบาตที่บ้านดง บ้านดงทะรุนะครับแล้วก็บ้านหัวหวายซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟหัวหวายประมาณสองกิโลเมตรนอกจากบางวันที่ท่านงดฉันเนี่ยท่านก็จะไม่มาบิณฑบาตนะครับแต่ก็จะเร่งความเพียร อย่างเดียวเท่านั้น วันหนึ่งนะครับหลวงปู่บุดดากับหลวงปู่สงฆ์เนี่ยก็กำลังนั่งพักผ่อน ในที่ของตนของฟากถ้ำแต่ละแต่ละฟากนะครับซึ่งก็มองไม่เห็นกัน และระหว่างที่กำลังสนทนาข้อธรรมกันอยู่นะครับจู่ๆเนี่ยเสียงจากฝ่ายหลวงปู่บุดดาก็เงียบหายไปเฉยๆ หลวงปู่สงฆ์ก็นึกแปลกใจนะครับเพราะว่าข้อความที่พูดจาสนทนากันนั้น ก็ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบกระบวนความกันเลย ก็เลยแปลกใจว่าเหตุใดหลวงปู่บุดดาเนี่ยจึงปล่อยค้างทิ้งไว้แล้วก็เงียบไปดื้อๆนะครับหลวงปู่สงฆ์จึงลุกขึ้นจากที่ของท่านเนี่ยเดินอ้อมมาดูสหายธรรมของท่าน สาเหตุที่ทำให้หลวงปู่บุดดาเงียบเสียงไปนั้นก็คือว่ามีตะขาบยักษ์เนี่ยตัวใหญ่สีแดงเลยนะครับกำลังเกาะอยู่กลางกระหม่อมของหลวงปู่บุดดาซึ่งนั่งเข้าสมาธิอย่างนิ่งเฉยอยู่นั่นเองตะขาบตัวนั้นนะครับใหญ่เอามากๆความกว้างของลำตัวเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสองนิ้วแล้วก็แล้วก็มันก็ถ้าเกิดเนี่ยมันลงเขี้ยวนะครับหรือกัดเข้าไปเนี่ยพิษนี้ก็อาจจะถึงชีวิตได้นะครับเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยอยู่บนภูเขา หลวงปู่สงฆ์จึงค่อยๆเดินไปหยิบผ้าอาบน้ำฝนนะครับของท่านเนี่ยแล้วย้อนกลับมา ที่หลวงปู่บุดดานั่งอยู่นะครับจากนั้นหลวงปู่สงฆ์ก็ค่อยๆหย่อนชายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยลงไปตรงกลางกระหม่อมนะครับของหลวงปู่บุดดาให้ตะขาบนั้นนะครับไต่ชายผ้าขึ้นมาจากนั้นท่านก็เดินไปปล่อยตะขาบลงที่ดินอยู่หน้าปากถ้ำ เมื่อหลวงปู่บุดดาคลายสมาธิแล้วนะครับท่านก็เล่าว่าตะขาบตัวนั้นคลานเข้าไปในที่สบงแล้วไต่ขึ้นมาทางเอว ผ่านแผ่นหลังขึ้นมาเกาะตรงกลางคอท่านจึงจำเป็นต้องอธิษฐานจิตกำหนดปิดทวารทั้งเก้าปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากกลั้นลมหายใจไว้กระทั่งหลวงปู่สงฆ์เนี่ยเอาตะขาบไปปล่อย ที่หน้าปากถ้ำท่านจึงได้หายใจเป็นปกติ เมื่อหลวงปู่บุดดาตามออกไปดูที่หน้าปากถ้ำนะครับท่านก็เห็นว่าตะขาบตัวนั้นนะครับได้ขบกัดตัวเองขาดเป็นสองท่อน ตายอยู่ตรงที่ปล่อยมันนั่นเองนะครับแสดงว่าเจ้าตะขาบผู้น่าสงสารนะครับได้สำนึกจึงได้ตัดขาดเวรกรรมจากท่านโดยสิ้นเชิงแล้ว หลวงปู่ทั้งสองก็บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ถ้ำภูคาจนใกล้เวลาจะเข้าพรรษานะครับท่านจึงได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าหนองคูอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อออกพรรษาแล้วก็กลับมาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่เดิมก็คือถ้ำภูคานี่เองนะครับและในพรรษานี้หลวงปู่บุดดาถาวโรเนี่ยก็อายุสี่พรรษานะครับในการบวชส่วนหลวงปู่สงฆ์ ก็อายุในการบวชก็คือห้าพรรษาก็ได้บรรลุธรรมนะครับอยู่ที่ถ้ำภูคาแห่งนี้นี่เอง นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการระลึกชาติของ หลวงปู่บุดดาถาวโรนะครับแล้วก็เราก็จะได้ทราบเรื่องราวว่าท่านเนี่ยก็มีความเพียรในการจาริกธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับรวมถึงทราบสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับท่านอยู่หลายที่เลยนะครับซึ่งก็น่าจะใช้เป็นข้อมูลในการเดินทางไปท่องเที่ยววัดหรือทำบุญในสถานที่ต่างๆที่ผมได้กล่าวไว้นะครับโดยเฉพาะที่ บนถ้ำภูคานะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ท่านบรรลุธรรมนะครับแล้วก็หลวงปู่สงฆ์ก็บรรลุธรรมที่นี่ด้วยซึ่งก็น่าสนใจอีกทั้งสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่พระกรรมฐานสายป่าอีกหลายรูปนะครับเดินทางธุดงค์มาถึงนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยพูดไปก็ติดๆขัดๆก็เพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพก็กราบขออภัยมาณที่นี้สำหรับท่านที่ชอบนะครับสามารถกดติดตามผมได้นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพระอาจารย์ต่างๆครูบาอาจารย์รูปต่างๆพระเกจิอาจารย์อีกมากมายรวมถึงพุทธประวัติเนี่ยมาเล่าให้ท่านได้ฟังเรื่อยๆนะครับกดติดตามได้ที่ช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็ติดตามการอัปเดตได้ที่ Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ